ครับวันนี้วันอาทิตย์ ปลายเดือนเมษายน ปีนี้ ฝนตกเร็วกว่ากำหนด อากาศชุ่มชื้นเย็นสบายจะพาเพื่อนๆมาชมสวน มาดูวิธีการใส่ปุ๋ยอินทผลัมโดยวิธีธรรมชาติกัน ใส่ยังไม่ได้นะครับ หญ้ามันเยอะนะครับฝนตกหญ้าเยอะศัตรูพืช ก็เยอะวัชพืชก็เยอะนะครับ หญ้าเยอะนี่ต้องตัดออกก่อนสตาร์ทเครื่องกันเลยครับนะครับ นะครับได้เลย ลุยกันเลย โอเคได้แล้วได้แล้ว ก้านใบล่างเนี่ยต้องตัดออกก่อนนะครับ เอาไว้มันก็จะกีดขวางจราจร คือ มันเข้าบริหารจัดการยากนะครับต้องตัดออกก่อน ใช้มีดก็ได้ใช้คัตเตอร์ก็ได้ หรือใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งของเรานี่ กรรไกรตัดแต่งกิ่งมีนะครับแต่ว่าวันนี้ลืม ต้องใช้มีด เป็นการชั่วคราวก่อนนะครับ โอ้ ความคมเนี่ย กรรไกรตัดแต่งกิ่งจะคมกว่าตัดทีเดียวนะครับ อันนี้ ต้องใช้เวลานิดหน่อย โอ้โหต้องระวังหนามนะครับแหลมมากเลย หนามแหลมคมมากเลยลายเขาบอกว่า ให้เอาไว้ ถ้าเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้ลำต้นมันใหญ่ โคนต้นมันใหญ่ แต่ของเราเนี่ย มันคงยาก ในการเข้าไปจัดการ ตัดทิ้งครับการใส่ปุ๋ยธรรมชาติเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็มี หนึ่งนะครับน้ำหมักจุลินทรีย์ อันนี้เราใส่บรสไว้แล้วนะครับผสมน้ำ เป็นน้ำหมักEM นะครับ ผสมกากน้ำตาลแล้วก็ผสมน้ำ ขี้ไก่แกบขี้ไก่แกบนี่คือผ่านการหมักแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาก็นานอยู่พอสมควรประมาณ6 เดือนนะครับ ก็พร้อมใช้งานจับดูแล้วนะครับมันไม่เย็นไม่ร้อนนะครับ คือมันไม่ร้อนก็ถือว่ามันใช้ได้นะครับ ก็จะมีฟาง เนี่ยเอาไว้คุมหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วนะครับ ครับแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อ้าวจับจอบขึ้นมา แล้วก็ถากหญ้าออก ถากออกให้หมดเลย กว้างที่สุดนะครับ ในรัศมีห่างจาก ต้นอินทผลัมเนี่ยประมาณสัก 50-60 เซนนะครับเป็นอย่างน้อย อย่าไปสับมันนะครับ สับไม่ได้ ยังมีน้ำรดต้นไม้น้ำนี่ต้องระวังนะครับ อินทผลัมนี่ ใบของมันเนี่ยปลายใบนี่ น้ำจะ เรียว แหลมมากเลย ระวังนะครับ ในแผลนี่ก็ เจ็บอยู่นานนะครับ
ใช้จอบ
สับ กวน ให้ดินมันร่วนนะครับ ให้ดินมันร่วน รากมันจะได้ตอนชัย กินอาหารได้อย่างสะดวกนะครับส่วนหนึ่งที่มันหาอาหารได้ ดีนอกจากใบแล้วก็คือรากนะครับรากนี่หาอาหารในดิน รากอยู่ถึงไหน ปลายรากอยู่ถึงไหนก็ ส่วนนั้นแหละครับ เป็นส่วนที่ มัน ต้องทำหน้าที่ในการดูดอาหารสับไปสับมา สับมาแล้วก็สับไปให้มันรอบทิศทางนะครับ ให้มันรอบทิศทางออกให้หมด เรียบร้อยครับ เรียบร้อยทีนี้ก็เอา ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกหมัก ของเราเนี่ยใช้ ขี้ไก่หมักแกบนะครับ หมักด้วยจุลินทรีย์ EM กากน้ำตาลนะครับ ก่อนที่นำมาใช้ได้ก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ6 เดือนเสร็จเกือบร่วมปี นะครับถือว่ามันเย็นแล้วพร้อมใช้งานแล้วเราก็ ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป หนึ่งตะกร้านี่จะพอไหม ต้นนี้พระลำต้นนี้ก็2 ปีนี่คิดว่าจะออกดอกออกผล ก็ค่อยมาลุ้นกันต่อไป นะครับต่อไป ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะครับใส่ปุ๋ยคอกลงไป ปุ๋ยคอกหมักแล้วนะครับใส่ลงไป ตะกร้าหนึ่งอาจจะ น้อยไปหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าถ้าไม่ หวังอนาคตอันยาวไกลก็น่าจะ เพียงพอ คือ ใส่เท่านี้ไปก่อน มาดูการเจริญเติบโต ถ้ามีอาการ อ่อนเปลี้ยเสียขาใบเหลืองอะไรพวกนี้เราค่อย มาเติม ในภายหลังนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย
คลุก
ทำไงต่อ
ดินกับปุ๋ย ใส่ด้วยกันนะครับให้มันเข้ากัน นะครับ
ได้ไหมได้ไหม แต่งตกแต่งนิดนึงนะครับ ให้มันมีร่อง ตรงโคนมันต้องสูง โคนต้นไม้เนี่ยมันต้องสูง แล้วก็ โคนให้สูง ค่อยทำร่องลงไป นี่เราก็ทำร่องลงมา อย่างนี้ ทำร่องลงมาแบบนี้นะครับ เวลา น้ำหรือว่าเวลาเรา ให้น้ำมันก็จะ ซึมลงไปที่ร่อง แล้วก็ซึมลงไปในดิน ก็ไปเจอกับราก รากก็จะดูด ปุ๋ยของเราเนี่ยนะครับที่ใส่ลงไปเนี่ยเป็นอาหาร โอเคครับแค่นี้ น่าจะได้แล้วเกลี่ยปุ๋ยนิดนึง เกลี่ยปุ๋ยนิดนึง ปุ๋ยอย่าให้มันลงร่องนะครับ รากจะได้ดูดซึมออกไปใช้ได้ง่าย อย่าให้ปุ๋ยโดนโคนนะครับ ให้ปุ๋ยอยู่ห่างจากโคน อันนี้ได้แล้วครับได้แล้ว ทีนี้ทำไงต่อ ฟางลงสิครับ ฟางเหนียวลงเลย ฟางคุมนะครับฟางคุม คุมให้ทั่วนะครับ คุมให้ทั่ว พอไหมเนี่ย ถ้าไม่พอก็มาใส่ใหม่นะครับฟาง
คุมให้ทั่วเลย
ฟาง กระจายออกมา
นี่ครับ อินทรีย์ EM ที่เราเตรียมไว้นะครับรดเลยครับ นะครับมันจะออกสี เข้มสีน้ำตาล รดเลย ครับ รดเลย ถ้ายังไม่เพียงพออยู่ ก็เอาน้ำที่เรามีอยู่นะครับ มารดต่อ หมดแล้วครับ โอเคครับ จบ ต้นนี้นะครับ คาดว่าอีกปี2 ปีนี่ คงจะออกดอกออกผลมาติดตามกันต่อไปครับ